สวัสดีค่ะ มื้อนี้ป้าเดือนมาบ้านนั่น พี่น้องป้าเดือนเด้อค่ะเด้อ เพิ่นเป็นป้า ลูกพี่สาวใหญ่แม่เนาะ เพิ่นชื่อป้ากาว เบิ่งบักนาวเพิ่นดกดก อันนี้บักนาวลูกผสมเด้อค่ะเด้อ เป็นบักนาวสี เบิ่งดอกงามงาม ดอกบักนาวพี่น้องเห็นไหม มีดอกบักนาว พุ่นเพิ่นปลูกผักขี้เหล็กไว้เป็นฮั้วบ้านเบิ่งนะ มีแต่ของกินเต็มเลยเบิ่งนะ อันนั้นบักนาวน้อย อันนี้ก็มะเขียบกำลังเป็นดอก ป๊าด เป็นดอกหลายคือหยังมะเขียบลงนะ มะเขียบ 2 ปีหนึ่งเด้พี่น้องเป็นดอก เบิ่งมะเขียบเพิ่น อันนี้เพิ่นเอาอินทผลัมมาปลูกเนาะค่ะเนาะ เบิ่งนะ กำลังงาม ปีนั้นป้าเดือนมาต้นน้อยๆหนึ่ง บัดนี้ต้นใหญ่แล้วนะ กำลังแตกกอขึ้นบักใหญ่เลย ป๊าด ละมุดจะมาดกแต่ต้นน้อยๆหนึ่ง ดกคักดกแน่ อันนี้ปลูกเม็ดคือตอนกิ่งนี่ ติ อุ้ย ดกคักเถอะพี่น้องลงนะ หมากมุก เอ้ย อันหมากละมุดกรอบไหมลงนะ ดกดกเบิ่งนะ ดกคู่กิ่งเอาโลด เพิ่นตอนกิ่งเอาเบิ่งนะ อันนี้เพิ่นตอนกิ่งเอาเด้อค่ะเด้อ ดกดกเบิ่งนะ นี่บ้านนั่น ผู้เพิ่นนั่นเลี้ยงนั่นหลานให้ป้าเดือนน่ะ พี่น้องกันเนาะค่ะเนาะ พี่น้องกันผู้เพิ่นเลี้ยงหลานให้ป้าเดือนนั่นน่ะ ที่ป้าเดือนนั่น บัดนี้เพิ่นก็เลยรถล้ม ไหปลาร้าหัก ก็เลยเอาไปให้แม่ป้าเดือนเลี้ยงอยู่ตอนนี้ แม่ป้าเดือนก็เลยเลี้ยง เฒ่าๆก็เลยได้เลี้ยงหลาน เบิ่งงามงามพี่น้อง งามคักงามแน่ น้องไปพุ่นล่ะ ไปนำเขาเจ้าเหรอน้อง ป้าเดือนเอาหลานมา เอาหลานมานำเนาะ ป้าเดือนสิเสียบไมค์ใส่ซั่นนี่ ยังเสียบบ่ทันได้อยู่ ย้านพี่น้องเฮาบ่ได้ยินนำ ก็สิไปเสียบเอาสร้อยขาดซะละ อันดินทรายปลูกหยังก็งามงามพี่น้องระวังแน่ เพราะว่าดินทรายคันเฮาหดน้ำเทื่อหนึ่งมันสิชุ่มชื้นคือหยัง เพราะว่ามันเป็นอันอมน้ำดีๆเนาะ ดินทรายเบิ่งแน่ ละมุดเพิ่นดกดก ดกเป็นกิ่งเป็นกิ่งเลยเบิ่งแน่ บ่อึดกินดอกนี่ บ่หาแต่ได้ซื้อเขา จั่งซี้ล่ะ คันขยันปลูกอยู่ปลูกกินบ่อึดจักเม็ดพี่น้องเอ้ย อันนี้ต้นสะท้อนกำลังงามคือกันเนาะ เพิ่นปลูก พุ้นที่เพิ่นฮอดพู้นเด้พี่น้อง ที่ลาวฮอดพู้น ที่ลาวกว้างอยู่ นี่ล่ะ อันนี้ก็สิแม่นหมากลำไยตินี่ โอ้ลำไยกำลังเป็นดอกนะ สิแม่นลำไยตอนน่ะเบิ่งทรงจั่งค่อยเป็นดอกไวปานนี้มะเขือขึ้น นี่มะเขือขึ้น กำลังสุกเนาะค่ะเนาะ โอ้ลำไยหลายต้นอยู่ต้นนี้เพิ่นปลูกไว้ลำไยหลายต้น นี่กะเพรามีกะเพราอันนี้กะเพราป่าเขาเอิ้นทางบ้านป้าเดือนเนาะ แล้วก็กะเพราบ่ธรรมดามีของเพิ่น พุ่นอินทผลัมเพิ่นกำลังงามต้นนี้งามกว่าเขาเลยนี่ ต้นนี้งามปีนั้นป้าเดือนก็มาก็ต้นนี้ก็งามงาม ต้นใหญ่อันทางพุ่นก็ใหญ่อยู่แต่หั้นบ่ปานใด เพิ่นปลูกไว้ อันนี้ต้นทุเรียนโอ้ต้นทุเรียนใหญ่แล้วเบิ่งพี่น้องนะปีนั้นป้าเดือนเห็นต้นน้อยๆหนึ่งปีนี้ต้นทุเรียนเราใหญ่ๆงามๆเบิ่งนะ ต้นทุเรียนใหญ่แล้วเบิ่งเนาะโอ้ต้นทุเรียนงามต้นนี้แหม ขนาดปลูกไว้จั่งซี้ก็ยังงามเนาะต้นทุเรียนแหม สิได้กินอยู่เด้นี่ ป๊าดงามให้ ต้นนั้นปลูกทีหลังตินั่นน่ะ โอ้งามงามงามคัก ต้นทุเรียน นี่หมากอันนี้เด้อจะแม่นกินบ่อันนั่น นี่ มะเขือพวงนี่บ่อึดกินดอกนี่ บ่ตายง่ายซ้ำ ปลูกจั่งใดก็ได้กิน อันนั้นต้นทุเรียนคือกันอันนี้ก็งามคือกันเนาะค่ะเนาะ อันนี้มะเขือพวง งามงามนะ อันนั้นบริเวณบ้านเพิ่นอันนี้บ้านเพิ่นเด้อค่ะเด้อ นี่บ้านเพิ่น บ้านเขาเจ้า นี่มะพร้าวน้ำหอมเขาเจ้าปลูกพู้นน่ะปลูกมาจากพู้นน่ะ กำลังสิงามมะพร้าวน้ำหอม มะพร้าวคันเราปลูกเองนั่น5 ปีได้กินพี่น้อง5 ปีกำลังอันนั้น อ้าวเบิ่งในขนาดปลูกไว้จั่งซี้ก็งามเบิ่งในผักอันนั้นผักหอมเปรย์แหมพี่น้อง นี่แหมเราเบิ่งนะขนาดปลูกไว้จั่งซี้ก็งามเอาไว้นำจั่งซี้ก็งามดินทรายปลูกหยังก็งามพี่น้องเอ้ยเบิ่งนะ เอาให้เบิ่ง อันนี้มันหยังมันเทศตินี่ ต้นอันนี้ก็งามเนาะมื้อนี้ผักแพรว ผักแพรวเบิ่งแหน่ปลูกไว้จั่งซี้ก็งาม เนาะ เบิ่งดอกม่วง อันนี้หมากม่วงหยังน้ำดอกไม้คือหยังนี่ เขียวเสวยติ โอ้น้ำดอกไม้ติ มาปีนั้นล่ะเป็นหน่วยปีนี้กำลังเป็นดอกเนาะ เพราะมันกำลังเข้าหน้าแล้ง เบิ่งผักแพรวเพิ่นงามงามพี่น้องเพิ่นปลูกไว้บ่อึดกินดอกผักแพรวงาม พื้นที่เพิ่นยาวไปพู้นน่ะ อันนั้นผักขากำลังปลงยอดผักขาก็เต็มอยู่น่ะกำลังสิปลงยอดขึ้นมางามงาม พู้นไก่เขาเจ้า เบิ่งไก่เขาเจ้าพู้น พี่ดอกไม้ อุ้ย เบิ่งแหน่ดอกบักม่วงแม่แม่ งามงามมึงเนาะ ปานดอกไม้เป็นพั่วเป็นพวงอยู่นะ พุ้นดอกบักม่วงงามงามพี่น้องนะ อันนี้เพิ่นเลี้ยงปลาดุก ป๊าด ปลาดุกงามงามพี่น้องเอ้ย เบิ่งแหน่ เออ เลี้ยงจั่งซี้ก็ดี ยามนั้นก็เปิดท่อออกไปนี่ตินบ่ เออ คือดีแท้วะ มีแต่โตงามๆ มึงนะ จักโตแล้วนี่
เดี๋ยวเท่าไหร่
มันตายติคือว่าจั่งซั้น
เดี๋ยวครับ
โอ้ พุ้นหลายคนน่ะ เจ้าเอาลงเทื่อละจักโต
ทีนี้เอาลง 200 วันละ 100
ติ บ่ละ 100 ติ โอ้
เดี๋ยวเท่าไหร่
แต่ว่าตัวอันนี้ตัวใหญ่เนาะ มันส่ำกัน
รุ่นเดียวกัน
ได้ขายบ่
ว้าย
เอาไว้กิน ติ
ไปหน้าเอาเนี่ย
เจ้าบ่เอาไรแดงมาใส่ให้มันนำเนาะ มันสิกินไรแดงนำ
ขวบด้วย
ติ
หัวขวบคนนี้
มึงมันกินอาหาร เพิ่นเลี้ยงปลาดุก
ไปลง 400 มันหลายโพด
ติ
มันนั่นแหละก็
ต้องขยายมันอันบ่ออีกแล้ว คันเอาลงหลายปานนั้นเนาะ
หลายมันอังกัน
จักมื้อเปลี่ยนน้ำทีหนึ่ง ติ โอ้ งามงามพี่น้องเอ้ย มีฮอดปลาดุก เลี้ยงบ่ต้องไปหาอันเฮ็ดสายากเนาะ คุมื้อคือทันสมัยแท้ ตั้งแต่กี้ต้องขุดสาขุดบ่อเลี้ยงปลาเลี้ยงปู คุมื้อจะแม่นทันสมัยสู่อันสู่แนวเนาะ อันเจ้าบ่ลองเอาปลาอันซุมขาวซุมตะเพียนปลาหยังมาลองเบิ่ง มันบ่ใหญ่ติ โอ้ มันเลี้ยงสิบ่ได้มันเถาะ ปลาค่อนี่เป็นไดปลาค่อ ติ เบิ่งปลางามๆ เนาะค่ะเนาะ ป้าเดือนก็สิจบคลิปไว้ส่ำนี้ก่อนเด้อค่ะเด้อ เบิ่งไก่เพิ่นงามงามเบิ่งแหน่ กำลังกินน้ำ ขอบคุณทุกกำลังแรงใจ ขอบคุณทุกไลค์ทุกเลิฟเด้อค่ะเด้อ เอาไว้คลิปสิยาวไปก็ขอขอบคุณ เพื่อนใหม่มาก็ช้าๆ ได้พร้าเล่มงามเนาะค่ะเนาะ ให้เจริญรุ่งเรืองก้าวหน้าทำมาหากิน ป้าเดือนก็สิจบคลิปไว้ส่ำนี้ก่อน ขอบคุณทั่วโลกเด้อค่ะเด้อ Thank you you so much my friend. Thank you, thank you. เอาไว้ติดตามคลิปหน้า คลิปนี้ก็ไว้ส่ำนี้ก่อนเนาะค่ะเนาะ สวัสดีค่ะ